สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกป้ายแดง Isuzu นะครับ ในหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ล้อ หก ล้อ สิบ ล้อ สิบสอง ล้อนะครับ แล้วก็ตัวถังหลากหลายรูปแบบตามการใช้งานในลักษณะต่างๆนะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้จะพาไปชมน้องเล็กสุดนะครับในตระกูลรถบรรทุกของเรานะครับ เป็น สี่ ล้อบรรทุกนะครับ NLR หนึ่งร้อยสี่ แรงม้า ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า NLR Lite นะครับ เดี๋ยววันนี้รายละเอียดแล้วก็ตัวถังเป็นอะไรเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ ครับวันนี้ก็มาชมน้องเล็กสุด ในตระกูลรถบรรทุกของ Isuzu นะครับ ชื่อรุ่นว่า NLR Lite นะครับ ตัวนี้มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ แรงม้านะครับ ก็จะเป็น น้องเล็กเลยนะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับ สี่ ล้อนะครับ วันนี้มากับตู้แห้งนะครับ ประตู สาม บานนะครับ ก็คือจะมีประตูฝั่งซ้าย หนึ่งบานนะครับ แล้วก็ประตูหลังสองบาน ตู้บรรทุกแบบตู้แห้งอันนี้นะครับ ก็ เป็นตู้แบบ lightweight นะครับ หรือแบบน้ำหนักเบานะครับ ที่ต่อมาจากทางอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ ตู้แบบนี้ก็ใช้วัสดุที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อที่จะลดน้ำหนักของตู้ให้เบา นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้จดทะเบียนรถ เป็นแบบป้ายเขียวนะครับ แบบรถปิกอัพนะครับ ไม่ต้องทำประกอบการขนส่งนะครับ แล้วก็สามารถคนขับใช้ใบขับขี่แบบ ใบขับขี่รถยนต์หรือรถปิกอัพธรรมดาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่ เดี๋ยวเปิดภายในตู้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ ตัวผนังด้านในก็ เป็นเขาเรียกว่า วัสดุแบบ เอ่อ จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ Composite Material อะครับ จะเป็นพวกพลาสติกเลยก็ไม่ใช่นะครับ เขาเป็นวัสดุสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีความเบานะครับ นะ จะ แสงสามารถผ่านได้ ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ด้านบนผนัง ถ้าพูดถึงความแข็งแรงก็ จะยังไม่เท่ากับพวกตู้แบบปกตินะครับที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ผนังเป็นอลูซิงค์หรือแล้วก็ข้างนอกเป็นแผ่นอลูมิเนียม นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นโครงสร้างเหล็กมันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ งานที่บรรทุกของ ไม่ควรจะเกินสามตันนะครับ เพราะว่าสามตันนี่โครงสร้างพื้นอะไรเขาคงจะรับไม่ไหวละนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างใต้นิดหนึ่ง นี่ครับ ใต้ท้องก็จะเป็น ตัวรับพื้นตู้นี่จะเป็นอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวชัสซี ชัสซีเทียมนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ เชื่อมเชื่อมด้วยอลูมิเนียม จึงทำให้ ตู้เนี่ยเบา น้ำหนักรถของ NLR Lite นี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ น้ำหนักจดทะเบียน ถ้าไม่เกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัมก็จะสามารถจดเป็นป้ายแบบ ป้าย เขียวแบบปิกอัพได้นะครับ เพราะฉะนั้นตู้แบบนี้ทางสามมิตรก็เลย คิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมา เพื่อทำให้ สามารถจดทะเบียนรถสี่ล้อบรรทุกแบบสี่ล้อจัมโบ้แบบนี้ ให้เป็นป้ายแบบ ป้ายเล็กได้เพื่อที่จะสะดวกคล่องตัวนะครับ ในการวิ่ง เข้าเมืองในเวลาเร่งด่วนนะครับ ก็จะ ก็จะไม่ ติดเรื่องของ การติดเวลานะครับ ในช่วงเวลาเร่งด่วน ก็อย่างที่ ได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่าสำหรับตู้ชนิดนี้นะครับก็แนะนำสำหรับการบรรทุก ประมาณ หนึ่งถึงสาม ตันนะครับ ก็ไม่แนะนำที่จะบรรทุกเกินสามตันนะครับเพราะว่า โครงสร้าง ต่างๆนะครับ ก็จะ ไม่ได้ แข็งแรงมาก ด้านท้ายก็จะมียางอะไหล่นะฮะ แล้วก็มีเป็นบันไดนะครับบันไดพับเก็บไว้ เวลาจะใช้ก็ เนี่ยเอากรออกมานะครับ ก็ ลักษณะจะเน้นในเรื่องของความเบาครับความเบาเพราะใช้อลูมิเนียมนะอลูมิเนียมเป็นโครงสร้างหลักนะครับ ส่วนตัว เนี่ยอลูมิเนียมนะครับพื้น ส่วนผนังก็เป็น นะฮะตัวโครงก็เป็นอลูมิเนียม เบาๆบางๆ นะครับ ตัวผนังตู้ ตัว ประตูตู้อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็น Composite Material เนาะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลกันครับแล้วก็จะลงไว้ในคลิปเนาะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ครับ ก็สำหรับท่านที่ ต้องการรถขนส่งที่ เขาเรียกว่า เป็นตู้สินค้า ที่มีความจุได้มากกว่ารถปิกอัพ ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับประมาณ หนึ่งเท่าตัวครึ่งหรือเกือบถึงสองเท่าตัวนะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก บรรทุกไม่เกินสามตันก็แนะนำใช้ตัวนี้ได้นะครับ ท่านที่สนใจ ก็สามารถติดต่อได้ที่เซลนัทนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ รับจองออนไลน์ส่งมอบรถฟรีทั่วไทยนะครับ คันหน้าจะเป็นรุ่นไหนตัวถังแบบไหนก็ติดตามชมกัน นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ